สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาแกะกล่องโทรศัพท์เอ้ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาแกะกล่องโทรทัศน์ครับ ซื้อมาใหม่ สั่งซื้อจากออนไลน์มาครับ 43 นิ้ว สั่งซื้อมาช่วงโปรลด 2/2 2.2
ค่อยใหญ่นะครับ
3,800 โอ้โห
มันใหญ่มากมันใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย ได้ราคา 3,800 43 นิ้ว เดี๋ยวมาดูกันครับเนี่ยข้างหลังเนี่ยแหละจะพาแกะให้ดูครับ นี่ครับ ห่อมาอย่างดีครับ เนี่ยห่อมาอย่างดีกันกระแทกมาอย่างดีครับ 43 นิ้ว
ประมาณ
อันนี้เป็นยี่ห้อ Expose นะครับ นี่ครับ
จะใหญ่กว่าครับ
เดี๋ยวเรามาแกะดูครับ อันนี้รับประกัน 5 ปีเลยนะครับ
ครับ มาจะใหญ่
นี่ครับ 43 นิ้วครับ โอ้โห เบลเลอร์เลย นี่ครับ เป็นสมาร์ททีวีครับ
ครับ
ยี่ห้อ Expose นี่ครับ
แล้ว
แกะกล่องออกมาแล้วครับนี่
เจ๊กง
นี่ข้างในกล่องก็จะมีนี่ครับ เป็นขาตั้งแล้วก็รีโมทมาให้ครับ นี่
หมด
เดี๋ยวเรามาดูช่องเสียบข้างหลังกันครับ
มันจะ
นี่ข้างหลังครับ ข้างหลังก็จะมี ช่อง HDMI 2 ช่องครับ นี่ HDMI 2 ช่อง อันนี้ช่องอะไรเอ่ย นี่ครับ เสียบสัญญาณเนาะ อันนี้สัญญาณเข้า นี่สัญญาณเข้า ฝั่งนี้เป็นอะไรเนี่ยโอ้ AV USB USB มี2นี่ โอ้โห เดี๋ยวเรามาลองเสียบไฟดูครับ เดี๋ยวขอติดตั้งก่อนครับเนี่ย เราจะติดตั้งใส่ผนังครับ นี่ครับ เปิดมันมาเรียบร้อยแล้ว ทดสอบครับ ทดสอบ อ้าว วิดีโอไม่เข้า นี่ครับ เปิดขึ้นมาจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นสมาร์ททีวีนะครับ เดี๋ยวลองเชื่อมต่อกันครับ เชื่อมต่อกับจานดาวเทียมของเราก่อนครับ อันนี้เปิดขึ้นมาติดครับ โอ้โห ภาพคมชัดใช้ได้ครับ นี่ครับ ดูได้ปกติครับ อันนี้เชื่อมต่อ YouTube นะครับเนี่ย ดูได้ปกตินะครับ นี่ ยี่ห้อ expose 43 นิ้วครับ อันนี้ผมสั่งออนไลน์มานะครับ สั่งซื้อออนไลน์ นี่ มีระบบผ่อนด้วย โอ้โห นี่ครับ ดูได้ปกติครับ 43 นิ้วได้มาในช่วงโปรลดครับ โอ้โห ราคาเล้าใจจริงๆเลย ตอนที่ได้มาเนี่ย 43 นิ้วได้มา 3,800 3,900 ประมาณนี้ครับ นี่ใครสนใจครับ ก็สั่งซื้อได้เลยครับ ทางช่องทางออนไลน์นะครับ เดี๋ยวใคร ไม่รู้ไปซื้อตรงไหน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่ครับ เอารีวิวมาฝากครับ สวัสดีครับ